สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิตใน อี พี ที่สองร้อยยี่สิบสามค่ะ พี่ๆกำลังรับชมช่องพระบ้านมงคลชีวิตใน อี พี ที่สองสองสามกันนะคะ วันนี้นะคะมีพระบ้านพระเก่าเก็บแท้ๆเดิมทั้งงานสายประกวดดาวท่านสร้อยคอนะคะ หรือเป็นตะกรุดนะคะ ทั้งหมดนะคะพี่ๆวันนี้นะคะให้ได้รับชมกันทั้งหมด ยี่สิบสอง รายการค่ะ หากวันนี้ท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่หนึ่ง รายการที่สอง รายการที่สาม วันนี้เป็นพระงานสายประกวดนะคะ คุณท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทัน มีเพียงแค่หนึ่งรายการเท่านั้นนะคะ ท่านใดได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไปพลาดนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ หรืออย่างเช่นรายการที่ห้านะคะ เป็นสร้อยลูกประคำนะคะ มาพร้อมห้อยด้วยนะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะ พระพรหมหลวงปู่ดูวัดสแกค่ะ หรือท่านใดสนใจนะคะ หมายเลขที่สิบค่ะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นเหรียญพระนาคปกของหลวงปู่ทิมค่ะ ครบแปดรอบนะคะพี่ๆพร้อมเลี่ยมค่ะ เป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะ ให้พี่ๆได้ห้อยบูชาพระเครื่องกันได้เลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ หรือท่านใดนะคะจะสนใจนะคะ หมายเลขสี่รายการนี้นะคะ เป็นพระกิ่งยอดเกตนะคะ ของหลวงพ่อคูณค่ะ เนื้อนวโลหะผสมสำริดเก่านะคะพี่ๆวันนี้นะคะให้ทันกันนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดค่ะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ อยู่รับชมไปพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวหนูจะขึ้นกล้องให้ชมไล่ไปตั้งแต่รายการที่หนึ่งเลยนะคะ จนถึงรายการที่ยี่สิบสองค่ะ สนใจหมายเลขไหนยกสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะรายการที่หนึ่งน้องขอเปิดด้วยนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ๆนี่ค่ะ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะ รูปหล่อที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะคะ ในกรรมสิทธิ์นะคะพี่ๆในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ค่ะ ณ โรงเรียนนายร้อยตำรวจอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ พี่ๆจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลี่ยมใส่กรอบไม้บานใหญ่แบบนี้เลยนะคะ หนึ่งรายการเท่านั้นนะคะ ให้ทันกันนะคะพี่ๆ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาก่อนหรือทักข้อความมาก่อนคนแรกน้องจะดูตามเวลาพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ นี่ค่ะรายละเอียดนะคะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะพี่ๆไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะ นี่ค่ะหลวงพ่อเงินนะคะ บางคลานพิจิตรค่ะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะคะ ท่านได้รับหมายเลขหนึ่งวันนี้นะคะ ปล่อยแบ่งปันนะคะที่เก้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะพี่ๆ องค์นี้นะคะ ท่านจะได้รับรายการนี้ไปเลยนะคะ ถึงมือพี่ๆในสภาพองค์สวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ พร้อมใบประกาศเลยนะคะ พี่ๆ พี่ดูผิวพระองค์ท่านนะคะ เนื้อผิวเดิมๆเลยนะคะ สวยมากค่ะ หน้าตาจมูกท่านชัดนะคะ หลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะ พิมพ์นิยมนะคะพี่ๆ ท่านใดรับแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ เก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมใบประกาศเลยนะคะ นี่ค่ะ ใต้ฐานนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ รายการนี้บางคลานพิจิตรนะคะ พี่ๆ หลายท่านเก็บกันแล้วนะคะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะ ให้ดูด้านหลังกันนะคะพี่ๆ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะคะ ท่านใดเห็นแล้วชอบเห็นแล้วศรัทธาโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ หน้าตาท่านชัดนะคะ หลวงพ่อเงินบางคลานสวยจริงๆนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ ท่านใดรับหมายเลขหนึ่งปล่อยแบ่งปันที่ เก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ให้ทานกันนะคะพี่ๆพร้อมกรอบเลยนะคะ ให้ดูด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นกรอบรูปเลยนะคะ ขออนุญาตวางนะคะ มากันต่อเลยนะคะ ที่หมายเลขสองวันนี้ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์ใหญ่นะคะ วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะพี่ๆ ประเภทนะคะ เป็นพระเนื้อว่านนะคะ ได้รับรางวัลที่หนึ่งในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและและและเหรียญคณาจารย์นะคะพี่ๆนี่ค่ะแม่ค้าตื่นเต้นนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื้อว่านองค์นี้นะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ พี่ดูคราบไข่นะคะ ขึ้นตามซอกองค์พระค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาท่านชัดนะคะ รูปภาพขยายใหญ่ทานอาฐานจะเป็นดอกบัวสองชั้นนะคะ พี่ๆสวยมากๆเลยนะคะ ท่านได้รับรายการนี้ได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเกียรตินิยมฉบับนี้เลี่ยมใส่กรอบไม้ให้กับพี่ๆนะคะ ได้บูชากันเลยนะคะ ปล่อยแบ่งปันที่ เก้าร้อย บาทเท่ากันค่ะ เก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ให้ทันกันนะคะพี่ๆ มารับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นฐานดอกบัวสองชั้นนะคะ พี่ๆดูคราบผิวพระองค์เดิมๆเลยนะคะ ไม่มีหักซ่อมค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ หน้าตาหลวงพ่อทวดนะคะ เป็นเนื้อว่านนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ หลวงพ่อทวดค่ะ เก็บได้เก็บนะคะพี่ๆพร้อมใบประกาศเลยนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ หนึ่งองค์เท่านั้นนะคะ ได้แบ่งปันมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่หนูเคารพรักนะคะ วันนี้ท่านเมตตาแบ่งปันมาให้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้หนูเอามาลงช่อง YouTube นะคะ ให้พี่ๆนะคะ ที่ศรัทธาสนใจบูชานะคะ ได้รับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ ท่านใดรับรายการนี้นะคะ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านปล่อยแบ่งปันที่ เก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ เก้าร้อย บาทพร้อมส่งค่ะ ขออนุญาตเก็บสักครู่นะคะ มากันต่อเลยนะคะที่หมายเลขสามรายการนี้ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆรายการที่สามวันนี้นะคะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังเตารีดนะคะตัวฉอชิงนะคะพี่ๆปีศูนย์ห้าวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะเป็นเนื้อนวโลหะนะคะในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ค่ะงามมากๆเลยนะคะเป็นตัวฉอชิงนะคะโค้ชฉอชิงนะคะพี่ๆนี่ค่ะ เป็นเนื้อนวโลหะนะคะ ตัวฉอชิงนะคะต่อโค้ชฉอชิงด้านหน้าสามตัวนะคะพี่ๆหน้าตาหลวงพ่อทวดท่านชัดมากๆเลยนะคะเนื้อนวโลหะองค์งามจริงๆค่ะรายการนี้นะคะให้ทันกันนะคะวันนี้นะคะ นี่ค่ะท่านใดนะคะทักข้อความมาก่อนคนแรกนะคะหนูลงคลิปตอนเช้านะคะท่านใดทักมาก่อนหรือโทรมาก่อนนะคะพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะพี่ท่านใดโทรมาแล้วหนูไม่ได้รับสายเดี๋ยวหนูโทรกลับนะคะพี่ๆนี่ค่ะเรียงตามเวลาที่ท่านโทรเข้ามาได้เลยรายการนี้ปล่อยแบ่งปันให้พี่ๆได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะเท่ากันเลยค่ะพี่ที่เก้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เก้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะหนึ่งองค์เท่านั้นนะคะบุญใครบุญมันนะคะพี่ๆท่านใดได้ไปนี้น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะเนื้อสวยมากๆค่ะฐานดอกบัวสองชั้นนะคะ นี่ค่ะดอกบัวเด้งทุกเม็ดเลยนะคะพี่ๆสวยมากๆค่ะ เก้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ มารับชมองค์จริงไปพร้อมๆกันเลยนะคะพี่ในกล่องนี้นะคะ นี่ค่ะเป็นเนื้อนวโลหะผสมนะคะพี่ๆจะเป็นสนิมแดงออกสนิมแดงนะคะงดงามค่ะนี่ค่ะฐานดอกบัวสองชั้นนะคะลายเส้นผิวนะคะนี่ค่ะหน้าตาหลวงพ่อทวดท่านชัดนะคะจมูกไม่บี้นะคะพี่จมูกไม่บี้นะคะจมูกโด่งๆเลยลายเส้นตรงหน้าผากนะคะต่อโค้ดฉอชิงด้วยนะคะพี่ๆ มีโค้ดฉอชิงนะคะ สวยมากๆค่ะเนื้องามมากๆเลยนะคะยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดค่ะให้ดูด้านหลังกันนะคะ นี่ค่ะเป็นชอชิงนะคะเฉลิมพลนะคะพี่ๆเฉลิมพลนะคะหากันยากนะคะ ด้านหลังนะคะตัวหนังสืออักขระไว้ว่าเฉลิมพลค่ะลายเซ็นเฉลิมพลนะคะพี่ๆให้ทันกันค่ะพ่อทวดพิมพ์เตารีดนะคะศูนย์ห้ารายการนี้ท่านใดรับปล่อยให้เลยที่เก้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เก้าร้อยบาทเท่านั้นจะมีเพียงแค่หนึ่งท่านที่ได้ไปนะคะพี่ๆขออนุญาตไปกันต่อเลยนะคะ ต่อมาเลยนะคะมากันที่หมายเลขสี่ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อคูณนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะหนูหาข้อมูลเขาเรียกกันว่าเป็นพระกิ่งยอดนะคะพี่ๆพระกิ่งยอดเกตนะคะของหลวงพ่อคูณเนื้อนวโลหะผสมสำริดเก่านะคะพิมพ์เล็กนะคะพี่วันนี้นะคะน้องมีนะคะเพียงแค่สี่องค์เท่านั้นนะคะนี่ค่ะให้ชมกันนะคะเป็นโลหะผสมสำริดเก่านะคะพี่เนื้อนวโลหะผสมสำริดเก่าค่ะ นี่ค่ะ ตรงด้านใต้ตรงนี้นะคะจะอักขระไว้ว่าหลวงพ่อคูณนะคะเป็นของหลวงพ่อคูณนะคะพี่ๆนี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะสี่องค์เท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะนี่ค่ะหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ สี่องค์นะคะวันนี้นะคะท่านใดนะคะต้องการแบ่งแจ้งมาได้เลยนะคะหรือท่านใดต้องการเหมาแจ้งมาได้ค่ะวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะที่สนใจนะคะ เป็นพระกิ่งยอดเกตของหลวงพ่อคูณนะคะขอปล่อยแบ่งปันองค์ละ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ องค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆท่านใดต้องการเหมาทั้งสี่เลยนะคะมีราคาพิเศษส่วนลดแบ่งปันให้แน่นอนค่ะท่านใดต้องการแบ่งนะคะองค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะเป็นพระกิ่งยอดเกตนะคะของหลวงพ่อคูณค่ะ สวยมากๆเลยนะคะให้ชมกันค่ะนี่ค่ะหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะพี่ๆพระกิ่งยอดเกตนะคะ ให้ดูด้านหลังกันนะคะพี่ๆสวยมากๆเลยนะคะ หลวงพ่อคูณค่ะ มีมีเพียงแค่สี่องค์เท่านั้นนะคะพี่ๆท่านใดสนใจนะคะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะมากันที่รายการที่ห้าค่ะ หมายเลขห้ารายการนี้นะคะพี่ๆเป็นสร้อยยาวเส้นยาวเลยนะคะเป็นลูกประคำค่ะ สร้อยเส้นนี้นะคะห้อยด้วยนะคะเป็นเหรียญนะคะพระพรหมปัญโยหลวงปู่ดูวัดสแกศรีอยุธยาเป็นเหรียญปีสามหนึ่งนะคะพี่ๆเดี๋ยวให้ดูสร้อยกันก่อนนะคะเป็นลูกประคำค่ะลูกประคำมงคลเลยนะคะพี่ๆแล้วก็ตรงนี้นะคะก็เป็นตะกรุดทองเหลืองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะมาดูหน้าเหรียญกันค่ะนี่ค่ะเป็นเหรียญปีสามหนึ่งนะคะพระพรหมปัญโยหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะเนื้อทองแดงรมดำค่ะท่านใดรับเส้นนี้วันนี้ปล่อยพิเศษให้เลยนะคะที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะพี่เดี๋ยวให้ดูหลังเหรียญกันนะคะ นี่ค่ะท่านใดที่ไม่ทันใน อี พี ก่อนๆนะคะเป็นสร้อยนะคะพี่ๆห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวน้องขออนุญาตนะคะนี่ค่ะเส้นยาวมากๆเลยนะคะ เส้นยาวมากๆเลยนะคะพี่ๆแล้วก็นี่ค่ะเป็นลูกประคำนะคะแล้วก็เป็นตะกรุดทองเหลืองนะคะ สวยมากๆค่ะเส้นละห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆเส้นนี้นะคะท่านใดสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ วันนี้นะคะพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนนะคะแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะสายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะเบอร์โทรน้องขึ้นไว้ให้ด้านบนนะคะท่านใดมีบ้านเขียวสามารถ แอด ไอ ดี เข้ามาตามนั้นได้เลยนะคะพี่ๆน้องขออนุญาตเก็บสร้อยแป๊บหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะมากันที่หมายเลขหกนะคะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะเหรียญกองพันลำปางค่ะพี่ๆ องค์นี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ๆจะได้รับเหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมนะคะกรอบนะคะด้านบนก็จะเป็นกรอบลงยางามๆค่ะยกซุ้มสวยๆเลยนะคะแล้วก็จะอักขระไว้ว่าของหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ๆนี่ค่ะไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมหรือเสียค่าเลี่ยมที่ไหนนะคะได้องค์นี้ไปบูชาได้สวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะเหรียญกองพันลำปางค่ะหน้าตาเหรียญท่านชัดนะคะเป็นหลวงพ่อเกษมครึ่งองค์นะคะพี่ๆพร้อมเลี่ยมกรอบลงยาให้เลยนะคะ เป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ดนะคะสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะเหรียญปีหนึ่งเจ็ดท่านได้รับเหรียญนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลขเจ็ดค่ะรายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะวัดดอนยายหอมนะคะที่เป็นรุ่นแรกค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะพร้อมหูห่วงค่ะด้านบนอักขระไว้พ่อเงินนะคะแล้วก็เป็นลงยาสีแดงนะคะพี่ วัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมนะคะ นี่ค่ะเหรียญเก่าตามสภาพปีเลยนะคะพร้อมเลี่ยมค่ะได้องค์นี้ไปบูชาพร้อมใช้งานน่าจะสวยเลยนะคะด้านข้างค่ะพี่ๆดูนะคะไม่ได้เลี่ยมชิดติดเหรียญเลยนะคะเลี่ยมกรอบให้งามๆเลยนะคะด้านหลังก็จะเป็นรอยจานยันอักขระท่านชัดค่ะ เหรียญนี้ท่านได้รับนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลขแปดค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะที่สำคัญนะท่านเห็นไหมคะเลี่ยมกรอบนะคะเป็นเลี่ยมกันน้ำหนาๆให้กับท่านเลยนะคะนี่ค่ะเลี่ยมกันน้ำหนาๆเลยนะคะ เป็นรุ่นพิเศษนะคะเหรียญนี้เป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ดค่ะคุณท่านเหรียญปีหนึ่งเจ็ดนะคะ ออกที่วัดสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดค่ะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะหน้าตาเหรียญองค์พ่อท่านชัดนะคะด้านหน้าก็จะมีตอกโค้ดนะคะพี่เลี่ยมกรอบเลยนะคะ เลี่ยมหนาๆเลยนะคะเก็บได้เก็บค่ะพี่ๆไม่มีผ่านตาเข้ามาแล้วนะคะท่านใดเข้ามารับชมในในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆค่ะรายการนี้ปล่อยให้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ปล่อยแบ่งปันให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะต่อมาค่ะมาที่หมายเลขเก้าค่ะ รายการนี้นะคะองค์นี้เป็น ปราสาทลพบุรีนะคะพี่ๆองค์นี้หนูไม่ทราบที่แน่ชัดนะคะเป็นพระกรุเดิมๆนะคะหรือเรียกกันว่าเป็น กรุปราสาทนะคะที่จังหวัดลพบุรีนะคะพี่ๆนี่ค่ะ เป็นเนื้อสำริดเงินนะคะพี่ๆเนื้อสำริดเงินเนื้อชินสนิมแดงนะคะ เป็นกรุปราสาทลพบุรีนะคะ เนี่ยค่ะด้านตรงกลางตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นพระนาคปกนะคะพี่ๆท่านใดรับรายการนี้ปล่อยเลยนะคะที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะพี่พร้อมเลี่ยมนะคะด้านข้างก็จะเป็นเลี่ยมกรอบลายไทยงดงามค่ะนี่ค่ะองค์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆอยากให้ได้เก็บกันมากๆเลยนะคะเป็นพระกุสายลพบุรีนะคะรายการนี้ค่ะ พระกุสายลพบุรีค่ะพี่ๆดูด้านหลังนะคะเนื้อคราบสนิมแดงนะคะงดงามมากๆค่ะ พระกุสายลพบุรีนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ มากันต่อเลยที่หมายเลขสิบค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระนาคปกของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะเหรียญครบแปดรอบค่ะพี่ๆพระนาคปกพญานาคนะคะทั้งหมด เจ็ดเศียรด้วยกันนะคะที่สำคัญมาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะให้พี่ๆดูนะคะเป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะ ท่านใดรับเหรียญนี้ปล่อยบูชาเลยนะคะพี่ๆสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะวัดระหารไร่จังหวัดระยองด้านหลังเป็นหลังยันห้านะคะพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะมากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบเอ็ดค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเช่นกันนะคะพี่นี่ค่ะด้านหน้ามีตอกโค้ดเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพระครูภาวนาภิรัตน์หลวงปู่ทิมค่ะ เหรียญนี้นะคะพร้อมเลี่ยมค่ะเป็นเลี่ยมกันน้ำเลยนะคะพี่ท่านใดรับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะหลวงปู่ทิมค่ะด้านหลังเป็นหลังยันห้าเช่นกันนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทท่านใดสายเก็บหลวงปู่ทิมนะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะค่ะมากันต่อเลยนะคะที่หมายเลขสิบสองค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะคะวัดอุดมคงคา คงคาคีรีเขตนะคะพี่ๆเหรียญพ่อผางรายการนี้พร้อมเลี่ยมนะคะเป็นเลี่ยม กันน้ำนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ลายเส้นคมสละสลวยงดงามนะคะปล่อยแบ่งปันให้ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะเหรียญปีหนึ่งสองนะคะพี่ๆมากันต่อเลยที่หมายเลขสิบสามค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางเป็นเหรียญปีหนึ่งแปดค่ะพร้อมเลี่ยมกรอบงามๆเลยนะคะ นี่ค่ะหน้าตาเหรียญท่านชัดนะคะจมูกโด่งนะคะพี่ดวงตาใบหูนะคะ ปีหนึ่งแปดพร้อมเลี่ยมค่ะแบ่งปันเลยที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะค่ายสุรศักดิ์มนตรีจัดสร้างนะคะพี่ๆมากันต่อนะคะที่หมายเลขสิบสี่ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระครูยานวิลาศนะคะหรือหลวงพ่อแดงค่ะปีสองห้าศูนย์สามอายุท่านแปดสิบสองปีนะคะ เลี่ยมกันน้ำเช่นกันพร้อมหูห่วงเลยนะคะหน้าตาเหรียญท่านชัดค่ะ นี่ค่ะสวยมากๆเลยนะคะพี่ๆปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ด้านหลังเหรียญนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะด้านหลังก็จะเป็นเลี่ยมกรอบลายไทยงดงามเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อนะคะที่หมายเลขสิบห้าค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเครื่องรางของขลังนะคะพี่ๆองค์นี้หนูไม่แน่ใจว่าเป็นลูกสะกดหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีลูกประคำมีสายสิญจน์มงคลนะคะพี่ๆเครื่องรางท่านใดศรัทธานะคะ ห้อยด้วยนะคะ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ ถักถักเชือกนะคะพี่ๆเดิมๆเลยนะคะนี่ค่ะ ด้านในนะคะ เป็นพระบ้านพระเก่าเก็บนะคะ ด้านในจะเป็นขดลวดทองแดงค่ะพี่ๆดูนะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นพระเนื้อผงองค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ รายการนี้ท่านใดรับปล่อยแบ่งปันให้ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ พี่ดูตรงนี้นะคะ มีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ พระบ้านพระเก่าเก็บเดิมๆเลยนะคะ ท่านใดตาไวตาถึงวันนี้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ มีคราบทองปิดทองนะคะ พี่ๆมาพร้อมพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่รายการนี้องค์สภาพสวยสมบูรณ์นะคะนี่ค่ะ เกศทะลุซุ้มงามๆเลยนะคะ ฐานท่านสูงอกท่านเต็มเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมานะคะมากันที่หมายเลขสิบหกค่ะ รายการนี้นะคะพี่ๆขออภัยด้วยนะคะ มือไปชนกล้องนะคะ รายการนี้เป็นตะกรุดด้วยนะคะพี่ๆมาพร้อมนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้ห้อยคู่มาเลยนะคะ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังค่ะ ขดลวดโบราณเลยนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ พี่ๆไม่มีหักซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่ค่ะ เป็นตะกรุดนะคะ ตะกรุดหนังนะคะ ปล่อยเท่ากันเลยที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆเป็นตะกรุดหนังนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ห้อยด้วยพระสมเด็จนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ มากันต่อนะคะที่หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ พี่หนูจำชื่อไม่ได้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะ พิมพ์ฐานสูงๆแบบนี้เลยนะคะ องค์ลงรักปิดทองทั้งองค์เลยนะคะ เลี่ยมค่ะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำเลยนะคะ พี่ๆท่านใดพอรู้จักให้ความรู้ข้อมูลแก่หนูได้เลยนะคะ เลี่ยมกันน้ำค่ะ ด้านหลังนะคะ จะมีแผ่นทองนะคะ พี่ๆปิดติดไว้นะคะ อักขระไว้ว่ามั่งมีสีสุขนะคะ ท่านใดรับรายการนี้แบ่งปันที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มากันต่อที่หมายเลขสิบแปดค่ะ รายการนี้เป็นตะกรุดนะคะ ของหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ นี่ค่ะ พันด้วยเชือกนะคะพี่ๆ สวยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ เป็นเลี่ยมสามหัวห่วงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะคะ พี่ด้านในตะกรุดนะคะ เหมือนจะเป็นโลหะด้วยนะคะ โลหะผสมนะคะ นี่ค่ะ โลหะนะคะ ค่อนข้างมีน้ำหนักเลย ด้านนอกก็จะเป็นพันรวดนะคะ ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทค่ะ ท่านได้รับแบ่งปันให้ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเลี่ยมกันน้ำให้สามหัวห่วงเลยนะคะพี่ๆ ต่อมานะคะมากันที่รายการที่ สิบเก้า ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระกิ่งของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆ กิ่งเนื้อทองแดงรมดำนะคะ กิ่งรมดำค่ะ ให้ดูใต้ฐานกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นต่อโค้ดนะคะของหลวงปู่โต๊ะค่ะ เป็นกริ่งก้นเงินของหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการนี้ปล่อยที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่หน้าตากิ่งท่านชัดนะคะ จมูกโด่งนะคะ จมูกไม่บี้นะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ฐานนะคะ ฐานสูงนะคะพี่ๆ กิ่งของหลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะค่ะ องค์นี้นะคะ ปล่อยแบ่งปันที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะคะ มากันต่อที่หมายเลข ยี่สิบ ค่ะ รายการนี้เป็นพระกิ่งนะคะ ของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ เป็นกิ่งอุดทองนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ เป็นกิ่งอุดทองนะคะ ลงรักปิดทอง ต่อโค้ดของหลวงปู่ทิมนะคะ แบ่งปันเท่ากันที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ เป็นกิ่งอุดทองของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ นี่ค่ะ สวยเช่นกันนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ หน้าตาท่านชัดนะคะ ต่อมาค่ะ มากันที่รายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะพี่ๆ หมายเลข ยี่สิบเอ็ด วันนี้นะคะ เป็นของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ เป็นโคจสีตาแดงของหลวงพ่อเดิมนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ โคจสีตาแดงของหลวงพ่อเดิมนะคะ ท่านใดสายเครื่องรางวัตถุมงคลนะคะ พี่ไม่พลาดนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูนะคะ อยู่ในเลี่ยมเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ พี่กล้องเบอร์ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องปรับให้นะคะ นี่ค่ะ โคจสีตาแดงของหลวงพ่อเดิมนะคะ แกะสลักได้งดงามค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข ยี่สิบสอง ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยพระปิดตาของหลวงปู่โต๊ะนะคะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ปุดหนี้วัดประดู่ฉิมพีกทมนะคะ ปี สองห้าสองหนึ่ง ถึง สองห้าสองสาม ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเนื้อผงเกสรนะคะ พี่ใต้ฐานฝังตะกรุดเต็มหนึ่งดอกค่ะ รายการนี้ปล่อยแบ่งปันที่ ห้าร้อย บาทค่ะ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ พี่ใต้ฐานมีฝังตะกรุดเต็มหนึ่งดอกนะคะ เป็นพิมพ์ปลดหนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นเนื้อผงเกสรนิ้วมือท่านชัดนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ ให้ดูนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะค่ะ วัดประดู่ชิมพีหลังยันนะนะคะ รายการนี้ท่านใดรับมานะคะ ปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ วันนี้สนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางท่านใดได้องค์ไหนไปในวันนี้ น้องขอแสดงความยินดีให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ พี่ๆจะตามหาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ มีเพียงอย่างละหนึ่งองค์หนึ่งรายการเท่านั้นปิดแล้วปิดเลยนะคะ พี่ๆหาเพิ่มมาไม่ได้แล้วนะคะ เป็นพระบ้านพระเก่าเก็บค่ะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะพี่ๆสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรหนูขึ้นไว้ให้ด้านบนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ